กี่ขีดฮะ
มาละ
ห้าโล
ไม่ใช่ครับ มันเป็นขีดนะครับเป็นขีด
โอ้เป็นขีด
ห้าโลนี่กี่ขีดครับ
ลูกสาวห้าขีดนะดิ
เนี่ย
ถั่วฝักยาวหยวนดก
เดี๋ยวโดน
แต่นี่มันจะเป็นพิจิตรสามนะครับ
พิจิตรสาม
ครับพันธุ์นี้จะดกดี จะพองไว รายได้เสริมของกลุ่มเขา
หนอวันนี้ไปกลุ่มฮะ
ครับ
หนอ
แต่ก็เอาตะตังกันนะครับ เป็นชั่วโมง
อืมเป็นชั่วโมงครับโอ้วันนี้กินเป็นชั่วโมงด้วย
เป็นชั่วโมงครับชั่วโมงสามสิบห้าบาท
โอ้โห
ห้าหกโมงเย็นเท่าแก่ก็จะไปจ่ายตังค์ลูกค้าลูกไอ้คนพนักงาน
เนี่ย จ่ายพนักงานอีก
ครับถ้าบินไม่มาเขาก็ไม่จ่ายอีก
โอ้ใช่ สวัสดีเช้า
วันอาทิตย์
วันเสาร์
ที่เราจะไป ดูการคัดแยกถั่วฝักยาวนะครับผม
แม่
ก่อนที่จะมาเป็นถั่วฝักยาวตามท้องตลาดเนี่ย
ปลูกยังไงให้ได้เงินแสน
ใช่แล้วเขามีวิธีการกันยังไงนะครับผมการคัดแยก ถั่วว่าจะส่งให้ถึงมือผู้บริโภคเนี่ยเขาต้องทำกันยังไงเดี๋ยวเราไปรอชมขั้นตอนการทำของ สวนของ ช่างลึกแล้วกัน ช่างลึกปลาซิวแห้งอ่ะ
แกถึงยังจ้ะ
นี่ไงรถจอดนี่ไง
ไหน
เนี่ย เนี่ย
อ้าวนี่ไงฮะเกษตรกรผู้ปลูกถั่วฝักยาว
สวย เดี๋ยวลึกเดี๋ยวลึก
เอาเลย
นี่ของเรา
นี่ก็เป็นแปลงถั่ว ประมาณหนึ่งไร่ ใช่ไหมวะอาจารย์ ประมาณหนึ่งไร่ นี่ฮะ กว่าจะถึงแม่คงแม่ค้าร้านค้า ต้องมาเป็นอย่างนี้ก่อน
นี่อยู่ตรงนี้ไหนเล็กอยู่ตรงนี้ เล็กอยู่ล่องริม
เขาเดินไปนู่นแล้ว ยิง เราจะไปสัมภาษณ์เกษตรกรผู้ใช้ถั่วฝักยาวฮะเอ้ย ผู้ปลูกถั่วฝักยาวฮะ นี่มันถั่วลวงละหม้อกอละเกียนเลยฮะ โอ้โหนี่ครับเจ้าของสวนฮะ ปลูกยังไงให้ได้เงินแสนครับ
ปลูกก็สิบไร่ได้นี่
ปลูกเป็นสิบไร่ได้แน่นะครับว่า ก็น่าจะจริงนะฮะ
ปลูกสองไร่งบขนาดนี้
จะปลูกไร่เดียวไม่ได้แน่
อ้าว เหลือกี่ร่องเนี่ย นี่เนี่ย หมดแล้ว เก็บผักใหญ่
นี่เขาเก็บไปแล้วนะ
เก็บผักใหญ่
นี่ เราก็
เนี่ยสามพันแล้วเนี่ย
ตอนนี้ โอ้ย เป็นไงอาจารย์
ตอนนี้เราก็อยู่กลางสวนอ่าถั่วฝักยาวนะครับ ถั่วฝักยาว ก็คือเนี่ยก็คือเราจะเว้นช่องทางเนี่ยเขาจะเว้นช่องทางไว้สำหรับขนผลผลิตนะออกจากไร่นะครับ
คน ใช้คำว่า
ผลผลิต
โอ้โห
ผลผลิตนะครับคือถั่วฝักยาวนะ
ถือว่าใช้คำศัพท์ดีฮะ
คือเนี่ยท่านเพื่อนๆน้องยังไม่เคยเห็นนะสวนฝักยาวเขาปลูกกันยังไงนะครับก็เนี่ยดูได้เลย กว่าจะมีไปถึงมือพี่น้องชาวบ้านประชาชนได้กินกันตามท้องตลาดอ่ะ
มีอะไรมีอะไรมีอะไร
มันจะมีขั้นตอนการคัดแยก ของถั่วนะมีเกรดถั่วยาวแล้วก็สั้นรองลงมา
แต่มีกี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 ่เกตนะสี่เกต
มีวันสี่เกรดฮะมียาวรองยาวแล้วก็ รองของรองยาวแล้วก็สั้นแล้วก็ง่อยหงิก นะครับผม
ดูแล้วมีเป็นสิบฮะไม่ใช่สี่นะฮะดูแล้วจะมีเป็นสิบฮะ
คือ
บวมก็มีฮะ
คือเนี่ยเนี่ยเขาจะหิ้วออกมาเงี้ยนะเขาหิ้วออกมาเนี่ยคือเก็บมันจะต้องนี่นี่คือเขาจะเว้นช่องทางไว้สำหรับอ่า
เนี่ยที่ออกมาฮะ
ไว้นี่ก็คือรถบรรทุกที่จะทยอยออกผลผลิตออกจากไร่
อืมอืม
นะครับผมเนี่ยคือ
เจ้าของสวนฮะ
ส่วนนะฮะ
ได้คำตอบมาแล้วนะฮะปลูกยังไงให้ได้เงินแสนฮะเขาให้ปลูกสิบไร่ฮะ ปลูกไร่เดียวไม่ได้แน่
ออกได้ปะ
จากที่เราออกไปจากป่า
เอาซื้อต้อง
เมื่อตะกี้
จะตำตะเช้าก็หมดนะ
นี่ก็เข้าสู่ โรงงานจารึกนะฮะ
อีกแล้ว
นี่ถึงศูนย์คัดแยกก็จะมีพนักงานฝ่ายคัดแยกอยู่ประมาณสี่ห้าหกคนฮะ
ขายแล้ว
สี่ห้าหกคน
ใช่คัดแยกนี่จะนี่ขั้นตอนอะไรล้างก่อน
นี่ล้างก่อน
ล้างก่อน
ล้างก่อนฮะ
ล้างแล้วก็เข้ากำไงเพื่อจะคัดแยกอ่าไซส์ของถั่วฝักยาวแต่ละเส้นน่ะ
อ่า
จากยาวไปหาสั้นสุด
ยาวลอง
จากยาวไปหาสั้นสุด
สั้น
สัมผัสสัมผัสหัวต้าเลย
คุณตา
พอง
เอาแล้วฮะตรงนี้ก็ลำเลียงขึ้นสายพานไปหานู่นนะครับแผนกเอ่อ คัดสั้นยาว ทางโน้นก็จะมีอยู่ พนักงานอยู่สามคน
นี่เราก็ถึงอันเนี้ยเราก็ถึงขั้นตอน
ค่ะกอง
คัดกรอง คัดไซส์ของถั่วนะครับ มีหลายขนาดมี มีพอง มีสั้นมีความยาว
มียาว มีรอง
นี่นี่อาจารย์ในโปรเขาเนี่ย คือจะทำแบ่งกันเป็นแผนกนะนี่แผนกข้าวกำฮะ แผนก packing นี่ก็นู่นคัดแยกคัดไซส์อยู่ฝั่งนู้น อ่านี่เขาไอ้รับงานมาใหม่ฮะเทปปิด
กำไม่ได้ฮะ
กลับมาได้
นี่ คิว ซี ใช่ไหมฮะ
ครับผม
คิว ซี นี่ที่ขั้นตอนถึงขั้นตอนไหนฮะ
ขั้นตอนสุดท้ายครับ
ขั้นตอนสุดท้ายนะ
ที่จะส่งตลาดนะครับไม่สี่เมืองก็ตลาดไทย
ส่งตลาด โอ้โหไปไกลนะฮะ
ครับ ครับ
นี่ packing นะฮะเตรียมส่งนี่ไม่ทราบว่ามัดละกี่ขีดฮะ
มาแล้ว
ห้าโล
ไม่ใช่ครับมันเป็นขีดเราถามเป็นขีด
โอ้เป็นขีดเลย
ห้าโลนี่กี่ขีดครับ
ห้าขีด
เราก็ต้องเล่นมุกหน่อย
อ๋อ นั่นแหละ แล้วแผนกช่างตวงฮะ
อ่า
ช่างตวงเสร็จก็มี
ครับตัวขั้นตอนสุดท้ายครับต้องวิธีการผลิต
นะ
ของถั่วฝักยาวหยวนดก
เกี่ยวโด่ง
แต่นี่มันจะเป็นพิจิตรสามนะครับ ครับพันธุ์นี้จะดกดี จะพองไว ตลาดต้องการดีเนื้อแน่น
ดกดีฮะแต่พองไว
ครับ ต้องเก็บทุกวัน ต้องเก็บทุกวันจริงๆครับ จะต้องใช้คนงานเยอะแก่หนุ่มเอาหมด
อย่าให้ว่าง
อย่าให้ว่าง
อืม
มันเป็นรายได้เสริมของกลุ่มเขา
อ๋อวันนี้ไปกลุ่มฮะ
ครับ
อ๋อ
แต่ก็เอาตะตังกันนะครับ เป็นชั่วโมง
อืมเป็นชั่วโมงครับโอ้นี่กินเป็นชั่วโมงด้วย
เป็นชั่วโมงครับชั่วโมงสามสิบห้าบาท
โอ้โห แน่นอนแน่นอน โอ้โห
นะครับดูการมัดครับ ต้อง
มาจากไหนฮะ
ต้องมัดให้เข้าคลึงให้เข้ากันแล้วมันจะสวยงาม
ใช้คำว่าคึง
คลึงขยี้
ขยี้ฮะ
บดขยี้ ถ้าแรงเกินก็จะขาดต้องให้รู้จัก
ให้แน่น และให้แน่นด้วย
ให้แน่น
แต่แต่คือถ้าไม่แน่นก็อีกแหละต้องให้แน่นอีกด้วย
ครับผม ถ่ายให้ดีนะครับคนมัดเกงไม่ค่อยดี Nope. อาจจะมีถั่วพองรอด
ออกมาเอ๊ะทำไมเส้นดำเมี่ยมเลย
ครับผมไม่ใช่ถั่วพองนะ อะไรก็ไม่รู้นะครับนี่ จะทำให้สวยงาม
นี่สวยงามไว้ให้สวยงามวันนี้พร้อมส่งลูกค้า
พร้อมส่ง
นี่ใช้คำว่ากลุ่มฮะแต่ต้องจ่ายตังค์ฮะ
จ่ายตังครับเป็นชั่วโมง
เป็นชั่วโมงละ
ผมก็จะเป็นรายได้เสริมช่วงหน้าฤดูฝน จะรวมกลุ่มกันทำผัก
หัวหน้า เฮ้ยหัวหน้า
แล้วปลูกปลูกปลูกถั่วให้ได้เงินแสนต้องปลูกไงนะ
เออเออ
ปลูกเยอะๆครับ
เหมือนกัน เหมือนกันไหม
เยอะๆดูแลให้ดี
อ๋อ
นี่
พันอะไรนะพันอะไรนะ
ลำน้ำชี
ลำน้ำชี พันลำน้ำชี
ไอ้พิจิตรสาม
อ๋อ
ไปตามมาได้ที่บ้าน
มาลำน้ำชี
ครับ
บ้านนู้นนะเอา
สวยงามมาก
สวยงามมากนะฮะ
นี่ฮะ กว่าจะถึงมือผู้บริโภคนะมันก็ต้องผ่านกระบวนการหลากหลายนะครับผมเนี่ยเดี๋ยวพร้อมส่งตลาดไทยแล้ววันนี้
บ่ายสองโมงครึ่งรถจะมารับ
นี่
สัก
พอไหม
ห้าหกโมงเย็นเท่าแก่ก็จะไปจ่ายตังค์ลูกค้าลูกไอ้คนพนักงาน
เนี่ย จ่ายพนักงานอีก
ครับถ้าบินไม่มาก็ไม่จ่ายอีก
โอ้ใช่ใช่ใช่
บางทีบินอาจจะข้ามวันข้ามคืน
ไม่มีเบิกล่วงหน้าเลยเหรอ
เท่าแก่เขาไม่มีสำรอง
โอเค
ไหนตะเกเนี่ย
บางทีถ้าเขาแกล้งไม่ให้ก็ไม่รู้
โอเค
โอเค
ไม่ตัดอย่างนั้นเนี่ยไม่ตัดยาวเนี่ยก็พอ
ถ้ามีบินก็มีจ่ายนะเนาะง่าย
ครับ ง่ายๆ
ๆอ่ะยะเป็นว่าจบขั้นตอน
จบขั้นตอน
เป็นนั้นว่าจบขั้นตอนนะครับผมเดี๋ยวรอรถรับส่งมาอีกทีประมาณบ่ายๆครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่
อ่ะหนึ่งเจ
หาอะไรกินวะเนี่ย
มันดูวันนี้เราจะไปหาเมนูอะไรเย็นเนี้ย เดี๋ยวมีล่าแน่นอนนะครับติดตามชม
อะไร
หลักคลิปนี้ก็ฝากกันเพียงแค่นี้นะครับผม
ไม่รู้เขาทำมา
สวัสดีครับ
ยาวไปเหรอเอา